กราบสวัสดีครับ อันนี้ก็คืองานพ่อขุนเม็งรายมหาราช งานกาชาด 2567 ตี้จังหวัดเจียงฮายครับผม ท่านผู้ชมหรือ FC ท่านใดได้มาแอ่วแล้ว ไหนลองส่งฮูปลงใต้คอมเมนต์ผ่อละครับผม ก่อนจะเข้างานซื้อบัตรก่อนครับ ผ่อบรรยากาศภายในงานครับผม ผ่อละ คนยังหลายครับผม <laughs> อันนี้เป๋นซุ้มอินเดียแดงเนาะ <laughs> ถ้าจะแม่นแล้วครับ ผ่อบรรยากาศของงานครับ พ่องก็ก่ำลังมา พ่องก็ก่ำลังเมือครับผม คนยังนักยังหลาย ใผเอาลูกหลานตานเต้ามาผ่อหื้อดีเน่อ ระวังปัดระวังหลงนะครับ สังเกตท่านตี้มาแอ่วงานครับ ยังใส่เสื้ออุ่นหรือว่าเสื้อกันหนาวกั๋นอยู่ครับผม แสดงว่าอากาศยังหนาวอยู่ครับ เอ้า เอาหญ้าหื้อแปะก่อนครับผม <laughs> ใค่ได้ไปป่อยสวนข้าวโพด เฮ้ย ใค่จะเหมาะพ่อง <laughs> ในงานก็จะมีอะหยังหื้อผ่อหลายอย่างครับผม อันนี้จุดตี้ก่ำลังจะเดินเข้ามานะครับ ไป เดี๋ยวผมปาไปผ่อบรรยากาศโดยคร่าวๆ รวมๆ ครับผม เข้ามาเจอขนมมกก้อง เออ บ่ใจ้ ขนมโป่งเน่งครับผม <laughs> เราจัดไปอย่างอั้นครับ เติมพลังแข้งพลังขาก่อนเนาะ เต้าหันของกิ๋นมันตึงสะดุดต๋าครับ ดอ ไส้มโหฬาร ปังนึ่งนี่วะ ดู <laughs> ก้าหันนี่ตึงใค่อยากเลยครับ เราจัดไปอย่างสักสองสามอันครับเนาะ ร้านนี้คนก็นักครับ เบียดกั๋นเข้าเถิงเนาะ ตี้มาหันนี่แต่ละร้านนี่ขายครัวม่วนขนาดครับ ครัวกิ๋นนะ พอขายยังเปิ้นเอาหื้อกั๋นบ่ดายนะครับ คนซื้อยังหลายเนาะ ขนมปังปิ้ง เออ บ่ใจ้ <laughs> ขนมปังนึ่งครับ อย่าลืมนะครับ ท่านใดมาแอ่วแล้วนะครับผม ลองส่งฮูปมาใต้คอมเมนต์ผ่อละครับ มา คอแห้งครับผม จดน้ำมะป๊าวอย่างน้อย ผ่อน้ำมะป๊าวเปิ้นโบ๊ะเป๋นอ่องจานหม้อครับ น้ำต๋าลสดก็มีครับผม นี่เลยครับ ตะวานี่ครัวมามื่น วันนี้มากิ๋นเกาลัด เลยๆๆ <laughs> จัดไปอย่างนึ่งถุง แล้วสิ่งตี้ผมหันนี่ ผมคิดว่าจะบ่มีแล้วนะครับ โอ้โห ยังมีอยู่ครับ อันนี้คือเธคครับผม ซื้อบัตรเข้าไปแล้วก็เข้าไปฟ้อนในหั้นครับ เป๋นเธคครับผม <laughs> ใผมาแอ่วแล้วลองส่งฮูปมาแล้วครับ